เออร้อน
เอาหมูลงแล้วนะ
อ่ะลองลองชิ้นแรก ตรงไหน
อ้าว
โยนี่เป็นซอสเบย์ป่ะ ลองไหม
ทำอะไรนะ
ซอสเบย์
เขาเป็นเกลือ
โรยเกลือ
อ๋อ
ไหนเกลืออยู่ไหน
แบบอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเอาใส่มือนะ
อ๋อพริกไทยนี่หว่า มาแล้วซอเบต์
คืออะไร
เอาเลยมาโรยไปเลยว่าหรือรอขึ้นมาก่อน
มันจะโรยเกลือ
เฮ้ยมันมันจะไฟมันจะพรึบขึ้นมาป่ะ
ไม่โรยอันนี้มันยังไม่อันนั้นนี่
โรยที่ยังไม่ได้ปิ้งเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ทำดีกว่า
อ่ะงั้นก็เปิดโรยเลย เอายังเอายัง
แล้วมาพริกไทยเหมือนกันนะ
ไม่กิน
คงพริกไทยทั้งคู่แหละ
เกลือนู้นเปล่า ไม่มีวะมิก
อันนั้นเปล่าน้ำตาลอ่ะ
ดำดำ
อะไรนะ
มีน้ำตาล
ดำดำ
เอ้ยเกลือ
อะไรนะ
ตาล
น้ำตาล
ไหนอ่ะ
มัน
ไม่มีเกลือ
โอ
ไม่สุก้
ยพริกไทยเฉยๆได้
โอ้ยน่ากิน
เอา
ปะ
เนาะ
พริกไทยอ่ะ
พริกไทยดิ
เปปเปอร์เบต้องลืมซื้อเกลือนี่เอง
อืมน่ากินเดี๋ยวส่งให้เราด้วยนะ
แล้วมันไม่มีมันต้อง
อ๋อ
กินเลย
ซื้อเกลือ
เราไม่ได้ซื้อเกลือมาไง เราสับไปบอกเกลือมาเมื่อกี้
ไอ้นี่มันสุกใช่ไหมไก่ที่กินเลย
สุกนะ
โอเค
เอาไม่มีเกลือเหรอ
นี่อะไรมิกกี้เบย์ทำเอง
ลงแล้วนะ
ครับ ได้ยัง
ไม่ไม่ถ้ามันไม่
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้ไปเอาแบบไหนไม่รู้
ไม่ไม่
อันนี้คือไหม้ไหม้หรือ
วัว
เป็นอะไร
ไม่ไหม้
อืม
วายหมดเลย
หอมอ่ะ
หอมไหมอืม
อื
อืมก็เหมือนเดิม
ม
ไม่ต่างเลยโรยอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรอก
เออ มันก็มีดำๆอยู่นะ นี่คือหนังใช่ไหม
มัน
สุกไหมตรงกลางสุกไหมน่าจะสุก สุกแหละ
อ่าดูตรงกลาง
อืมไม่แดง
หมูไส้กรอกมันไม่ค่อยจะสุกป่ะสุกปะตัว
ตัดไปก็กลางนะ ไอ้ฟองมันสุกอยู่แล้ว
ก็กินได้เลย
อืม
ไม่แดง
อืม
perfect muting โชว์ไม่ใช่ของน้องมิก
ทำไง
เดี๋ยวให้ดูมัน
อ๋อมันเริ่มใหม่แล้วนะ
อืม ไม่เห็นอะไรหรอกใกล้ขนาดนี้
อ่ะตรงนี้
อืม
ไม่มีอะไรปิ้งนะ
ข้าวนะ
มันแบบเป็นจิบจิบอะ
นิกปิ้งแล้วนะ
ต้องค่ะ
อ้าว ไม่ใส่พริกเหรอ
อ้าวลืม
เอาขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมา
มีมดนะไม่เอามดเยอะ
นี้ใส่เยอะๆเลยไหม
แล้วแต่ไม่กินได้ปะล่ะ
ไม่
ยังไงดีนะว่าเขาเขียนไว้นานไหม
อืมนั่นแหละ
ถือให้หน่อย
ไม่ต้องหมุนหมุน เออให้มันบดงั้นเลย
เยอะนะไม่เยอะนะ
เออ หมุนไปทางเดียวเลย อย่าไปกลับอืม
นี่หมุนอย่างนี้
เออ
นี่ไง
จับไปเลย จับไปเลย
หมุนไปทางเดียว
นี่ไง
อืม
เต็มเลย
อืม
เอาเยอะๆ
เยอะๆเลยเหรอ่ะแค่นี้พอยัง
ก็พอแล้วมั้ง
อีกด้านปะ
อืมพลิกด้านพลิกด้าน
ที่ไอโฟน
อืม
เป็นเมฆ
เอ้าเป็นไรฝนตกอ่ะตกเลย
อ่าโอเค
อืมมันสับพองอย่างดีเลย
กินแล้วนะ
อืมก่อนนะ
อืม
อยู่ที่ที่ที่มี
กินเลยกัดจากข้างนอกค่อยๆกัด
นาเลย ที่มีน้ำ
โอ้โหอ้า
แล้วทำไมเอาเข้าไปทั้งชิ้นแล้วทำไมไม่กัดจากข้างนอกรอบๆไปก่อนนะ
เป็นเชฟเชฟ
ทุกคนครับ
ถ้าเป็นเชฟนั่นน่าจะเป็นแบบ เมื่อก่อนมันจะมีกิ่วม่วงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เชฟน่าจะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง
อ่าอ่า
แต่แถวกิ่วม่วงตอนนี้แบบขึ้นรีสอร์ทกันเยอะมาก
ร้านเยอะด้วยอืม
อืม โอ๊ยน้ำมา
แต่พิษณุโลกผมชอบวิ่งเส้นออกไปเขาค้อสวยดี
ครับเส้นนั้นก็วิ่งสวยวิ่งได้สบายสบาย
สบายสบายเริ่มออกเขาค้อนี่ก็เออเริ่มออกพิษณุโลกก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย
ครับครับ
เริ่มต้นนี่ก็สวย
ครับอืม.